เราจะทำประทักษิณ เวียนขวาสามรอบเพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะสา
ธุ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
ปาหุนาย
โยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาธุ
สาธุ
เราลูกหลานขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชาพระพุทธองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งปวงมหาเทพมหาเทวีองค์เทพทุกท่าน พระโพธิสัตว์ทุกองค์เทวดาทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่านทุกๆองค์ บัดนี้เราลูกหลาน ขอ ในการบูชา บูชาท่าน ขอน้อมนำธรรมะของท่านนำไปปฏิบัติ และเมื่อปฏิบัติซึ่งซึ่งปฏิบัติแล้วจะนำธรรมะนี้ไปเผยแพร่ให้แก่ เหล่าสัตว์โลกทั้งหลายให้ได้ เจริญรอยตามพระพุทธองค์สาธุ
สาธุ ป้าครับ ป้า
อันนี้เราก็ เวียนเทียนมาสวดมนต์เวียนเทียนทำประทักษิณณวัดป่าสาลวันของวัดของหลวงพ่อพุทธานิโยที่ โคราชนะจังหวัดนครราชสีมาในในตัวเมืองนะฮะ ก็ทุกคนก็มีความสุขมีความปลื้มปิติดีนะ ใช่ไหมนี่ มีความปลื้มปิติดีดีใจไหมที่เราได้มา
ดีใจ
ดีใจ